สวัสดีค่ะพบกับกอฟฟี่มิตซูอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับก็มีรถยนต์นะครับ ครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ New Xpander Cross HEV นะครับรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นรถไฮบริดนะครับที่ประหยัดน้ำมันที่สุดเลยนะครับลูกค้าวันนี้นะครับกอฟฟี่มิตซูนะครับนำมาพร้อมกับแต่งชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลยนะครับกับงบออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทครับลูกค้าย้ำอีกครั้งนะครับมาพร้อมชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะครับใช้งบออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทครับลูกค้ารุ่นนี้นะครับเป็นรถไฮบริดนะครับที่ประหยัดน้ำมันสูงสุด สิบเก้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีครับ เก้าสิบห้า แรงม้านะครับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับหนึ่งร้อยสิบหก แรงม้านะครับบอกเลยว่ากอฟฟี่มิตซูนะครับจัดมาให้แบบนี้นะครับโปรโมชั่นแบบนี้นะครับให้กับคุณลูกค้ากันเลยทีเดียวนะครับรถคันนี้นะครับบอกเลยว่านะครับ มอเตอร์ไฟฟ้ารับประกันนะครับห้าปีนะครับไม่จำกัดระยะทางด้วยนะครับแบตเตอรี่นะครับรับประกันสิบปีไม่จำกัดระยะทางนะครับใครๆก็เป็นเจ้าของได้นะครับบอกเลยว่าออกได้ทุกอาชีพนะครับขอเพียงลูกค้ามีเครดิตที่ดีประวัติการผ่อนที่ดีจบจริงไม่จกตาแน่นอนออกรถง่ายอนุมัติไวเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับจองออนไลน์ผ่านบัญชีบริษัทปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับลูกค้าสนใจอยากเป็นเจ้าของแล้วโทรเลย ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง หก สี่ กอฟฟี่มิตซูครับ